ครับ
ครับ อ่ะจ้ะ
คุณโกรธอะไรผมหรือเปล่า
โอเคอันนี้เราดูโกรธเขา หน้าคุณโกรธอะไรผมหรือเปล่า เราต้องการอะไร ต้องการอะไร
ต้องการ อันนี้ต้องการ
ให้เขาทำไม
เขาเรียกว่าอะไรนะต้องการ
ต้องการให้เขาทำไม
ให้เขา
ต้องตอบคำว่าให้เขาอันนี้ให้ได้ฉันต้องการฉันมาทำให้เขาทำไม
ให้เขารู้สึกดีให้เขาตอบ
ให้เขาหายโกรธให้เขารู้สึกดีฉะนั้นก่อนเข้าไปในซีนบอกพูดในใจเลย
ให้เขาหายโกรธ
อย่าโกรธผมเลยนะ ดีกับผมเถอะนะพูดสิ่งที่ตัวละครต้องการในใจก่อนแล้วค่อยเล่นอ่ะไป เหมือนที่ตอนที่แกคอยตามง้ออีมาริวช่วงนึงอ่ะ เอา อ่ะไป
คุณโกรธอะไรผมหรือเปล่า ผมทำให้คุณอึดอัดมากเลยใช่ไหม ผมไม่ควรไปหาพาคุณไปหาแม่อย่างนั้นเลยอะ
สมาธิอยู่กับเขาเขาหายโกรธเราไหมเราไม่ได้
ฉันชินแล้วล่ะค่ะกับคำดูถูก
เรากังวลกับเขาอยู่นะเราไม่ได้เลิงล่านะ
สำหรับผมสิ่งที่คุณเป็นมันไม่มีอะไรน่าดูถูกเลยนะ
มั่นคงกว่านี้ลองพูดนิ่งๆไม่ต้องแบบพยายามลองพูดนิ่งๆให้เขาเชื่อจริงๆสำหรับผม
สำหรับผม สิ่งที่คุณเป็นมันไม่มีอะไรน่าดูถูกเลยนะ
คุณก็พูดได้นะคะ ก็เพราะว่าคุณไม่เคยอยู่ในจุดที่ฉันอยู่ไม่เคยเห็นสายตาแล้วโดนสายตาแบบที่ฉันโดน
ผมสัญญานะครับ ต่อไปนี้ผมจะไม่ทำให้คุณรู้สึกแบบนั้นอีก
คุณไม่ต้องสัญญาหรอกค่ะ
จำเป็นสิครับ
โอเค เขาไม่ได้พูดคำว่าจำเป็นออกมาเห็นไหมอันนี้สำคัญนะ
ครับ
คุณไม่ต้องสัญญาหรอกค่ะจริงๆบทของเอต้องพูดว่าคุณไม่จำเป็นต้องสัญญาหรอกค่ะคุณถึงต้องตอบว่าจำเป็นสิครับฉะนั้นถ้าเกิดเขาไม่พูดเราต้องทำไง
โอเค คิดเหมือนกัน ดีแอร์กล่าวครับโอเค
ตอนในแบบที่เราได้ยิน คุณไม่ต้องสัญญาหรอกครับต้องสัญญาสิครับแค่นั้นเองอย่าไปสตริกกับบทจนไม่ฟังนะ
โอเคครับ อีกรอบครับ
ยืดตัวขึ้นมา
ยืดด้วยเลย
โอเค
โอเค
ผมสัญญานะครับผมจะไม่ทำให้คุณรู้สึกแบบนั้นอีก
ให้ความมั่นคงมั่นใจกับเขาให้ได้
คุณไม่จำเป็นต้องสัญญาหรอกค่ะ
จำเป็นสิครับ เพราะถ้าผมทำให้ทำผู้หญิงทำไมครับ จำเป็นสิครับ เพราะถ้าผมทำให้ผู้หญิงที่ผมชอบต้องเสียใจ ผมก็ไม่คู่ควรที่จะชอบเธอ
คุณรู้
เราพูดประโยคนี้ไปเสียงหลังจากนั้นคืออะไร ผมบอกชอบไปแล้วนะ คุณรู้สึกยังไงบ้าง นะอันนี้ครูหยุดเบนไว้ตรงนี้ก่อนเห็นไหมเบน ตอนนี้เด็กสองคนคือจะมีคล้ายกันหนึ่งอย่างคือมันไม่เสถียรในการยืน นะแล้วก็เบนต้องเซตอารมณ์ตอนหัวให้ถูก เดี๋ยวมันไปทำหน้าตอนนี้เราไปติดทำหน้ายิ้มติดยิ้มติดอะไรคือเรา worry อ่ะวันที่เราเคยตามตอนที่เรากังวลว่ามาริวมันโกรธอะไรสักอย่างแล้วที่แกไปแบบว่าเป็นไรอ่ะ โกรธเราเหรอคือเรา worry แค่ไหนเหมือนกันแบบโกรธผมเหรอครับมีอะไรผมทำอะไรให้คุณอึดอัดหรือเปล่ามันคือความห่วงจริงๆอ่ะ อย่าไปคิดว่าทั้งต้องโกรธทำหน้าอะไร จินตนาการถึงความรู้สึกนั้นให้ได้อ่ะ โอเคอ่ะโบ๊ทมา